ข่าวดีฟังด่วน สิบแปด ตุลาคมนี้เปิดจองคิวด่วน เตรียมรับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่น บาทต่อคน กลุ่มนี้รีบฟังด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน วันนี้ทางช่องก็กราบสวัสดีอีกเช่นเคยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วกับทางช่องของ Monney Channel วันนี้ทางช่องก็มีข่าวสารมาแจ้ง มาอัปเดตอีกเช่นเคยนะคะ เกี่ยวกับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐบาล เกี่ยวกับเงินช่วยเหลือต่างๆ หรือสิทธิประโยชน์ต่างๆจากภาครัฐนะคะ สำหรับข่าวสารวันนี้ก็จะเกี่ยวกับเงินเยียวยาจากภาครัฐนะคะก่อนอื่นทางช่องก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆแท็กซี่และพี่ๆวินมอไซค์ทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่จะได้รับเงินเยียวยาถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อราย รายละเอียดในการรับเงินจะเป็นอย่างไร เรามาฟังกันนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังรายละเอียดทางช่องก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อแชร์ออกไปให้ท่านผู้ชมท่านอื่น ได้รับรู้ข่าวดีนี้ไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาฟังรายละเอียดกันเลยค่ะ เปิดให้จองคิวแล้ววันนี้ สิบแปด ตุลาคม สำหรับโครงการช่วยเหลือกลุ่มอาชีพผู้ขับรถยนต์รับจ้าง รถแท็กซี่ และรถจักรยานยนต์สาธารณะ อายุเกิน หกสิบห้า ปี ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดของกรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม โดยจะเปิดให้จองคิวออนไลน์ล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Queue ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึง ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ก่อนเดินทางไปลงทะเบียนขอรับสิทธิช่วยเหลือด้วยตนเอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมถึง ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ณ กรมการขนส่งทางบก สำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานคร พื้นที่ หนึ่งถึงสี่ และสำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศ สำหรับเอกสารที่ต้องใช้นะคะ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน สอง ใบอนุญาตขับรถสาธารณะ สาม บัตรประจำตัวผู้ขับรถสาธารณะ คุณสมบัติ หนึ่ง ผู้ขับขี่รถแท็กซี่ และรถจักรยานยนต์ที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป สอง ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ใน ยี่สิบเก้า จังหวัด ได้รับเงินเท่าใด หนึ่ง กลุ่มแรกใน สิบสาม จังหวัดช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น บาทต่อราย ประกอบด้วย กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา ชลบุรี พระนครศรีอยุธยา นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลานะคะ สอง กลุ่มที่สอง ใน สิบหก จังหวัดช่วยเหลือ ห้าพัน บาทต่อราย ประกอบด้วย กาญจนบุรี ตราด นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี และอ่างทองนะคะ สำหรับวันรับเงินนะคะ รอบที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ สำหรับรถจักรยานยนต์สาธารณะ และรถแท็กซี่ส่วนบุคคล รอบสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ สำหรับรถแท็กซี่ที่เช่าขับ โดยจะจ่ายผ่านพร้อมเพย์ทั้งสองรอบด้วยกัน ค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวสารที่ทางช่องนำมาฝากกันนะคะ ถ้ามีรายละเอียดหรือมีอะไรเพิ่มเติม ทางช่องจะรีบมาอัปเดต หรือมาแจ้งข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ทางช่องด้วยนะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นทางช่องก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ